มนุษย์ที่มีความผูกพันในการใช้ชีวิตอยู่กับน้ำ กิจกรรมของมนุษย์ล้วนมีความสัมพันธ์กับน้ำได้ในทุกๆเวลา น้ำที่เราใช้อุปโภคและบริโภคอยู่อาจจะถูกเจือปนไปด้วยสิ่งที่เป็นอันตราย แต่มนุษย์เองต่างก็มองหาหนทางเลือกการใช้น้ำจากแหล่งที่สะอาด มนุษย์ต้องการน้ำในทุกๆวันเพื่อคงรักษาความสมดุลภายในร่างกาย เพื่อให้ระบบหมุนเวียนเลือดในร่างกายทำงานอย่างเป็นปกติ ร่างกายมนุษย์ประกอบด้วยน้ำถึง70%หรือ7 ใน 10 ส่วนของน้ำหนักตัวเลยทีเดียว เลือด สมอง และเซลล์ภายในร่างกายล้วนมีน้ำเป็นองค์ประกอบในร้อยละที่แตกต่างกันไป น้ำจึงเป็นสิ่งจำเป็นที่มนุษย์ขาดไม่ได้เลยทีเดียว ปัจจุบันจำนวนแหล่งน้ำที่เหมาะสมแก่การอุปโภคและบริโภคต้องลดน้อยถอยลง เนื่องจากการปล่อยน้ำเสียจากอุตสาหกรรม การทิ้งขยะ น้ำเสียในภาคครัวเรือนที่ไม่ได้รับการบำบัด ทำให้แหล่งน้ำไม่เหมาะแก่การอุปโภคบริโภค ลักษณะน้ำที่มีคุณสมบัติเหมาะสมแก่การบริโภคของมนุษย์ 1. ปราศจากสิ่งเจือปน เช่น โลหะหนัก สารอินทรีย์ เชื้อโรค ที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย 2. มีแร่ธาตุในปริมาณเหมาะสม เพื่อให้ร่างกายอยู่ในภาวะสมดุลแห่งแร่ธาตุ 3. มีโครงสร้างโมเลกุลที่เหมาะสมต่อการดูดซึมเข้าสู่เซลล์อวัยวะต่างๆภายในร่างกาย 4. มีค่าความเป็นด่างอ่อนๆ เพื่อปรับสมดุลความเป็นกรดและด่างในร่างกาย 5. ใส ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น 6. มีค่าออกซิเจนละลายอยู่ในน้ำมากกว่า 5 มิลลิกรัมต่อลิตรขึ้นไป น้ำที่ไม่เหมาะแก่การบริโภคในธรรมชาติยังประกอบด้วยเชื้อโรคที่ก่อให้เกิดโรคแก่มนุษย์ เช่น เชื้อแบคทีเรียอีโคไล ไข่พยาธิ ปรสิต ที่แฝงตัวมากับน้ำดื่มของคุณ แล้วคุณจะมั่นใจได้อย่างไรว่าน้ำที่คุณดื่มในทุกวันนั้นสะอาดเพียงพอต่อคุณ เพียงแค่ความใสของน้ำใช่จะบอกได้ว่าน้ำนั้นสะอาด สารเคมีเจือปนบางอย่างในน้ำ เช่น สารหนู ตะกั่ว ทองแดง สารปรอท แคดเมียม และโลหะหนักชนิดอื่นๆ ที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ดังเช่นสิ่งที่เห็นในตอนนี้ และหากน้ำที่คุณต้องใช้ในการอุปโภคบริโภคจำเป็นต้องผ่านสิ่งเหล่านี้ คุณจะมั่นใจได้อย่างไรว่าน้ำที่คุณต้องใช้ในการดำรงชีพนี้สะอาดเพียงพอสำหรับครอบครัวคุณ การกรองคือทางเลือกในการทำน้ำให้สะอาดเพื่อกำจัดเชื้อโรคและสารอินทรีย์ สารเคมีที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย และที่สำคัญที่สุดคือการปรับปรุงคุณภาพน้ำเพื่อให้เหมาะสมแก่การดื่มอีกด้วย ทางเลือกของคุณวันนี้ H&L Global ขอแนะนำเครื่องกรองน้ำเทคโนโลยีนาโนตราปลาโลมารุ่น TS H900 นวัตกรรมใหม่ที่ไม่ใช่แค่การกรองน้ำแต่ช่วยปรับปรุงคุณภาพของน้ำดื่มให้เหมาะสมต่อการบริโภคในทุกขั้นตอน จากผลงานวิจัยของศูนย์วิจัยเทคโนโลยีถั่วเหลืองแห่งชาติ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ร่วมกับบริษัทจีเฉิงประเทศไต้หวัน โดยเป็นเครื่องกรองน้ำที่ได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ดีเด่น ผ่านการร่วมมือและพัฒนากับองค์กรมาตรฐานระดับโลกต่อไปนี้ โครงการสหประชาชาติ โครงการพัฒนาวิจัยแห่งชาติที่ 863 แห่งประเทศจีน ผ่านการรับรองมาตรฐานสากล ผ่านรับรองมาตรฐาน GMP แห่งชาติ ผ่านมาตรฐานเครื่องกรองน้ำ NSF ประเทศสหรัฐอเมริกา และด้วยคุณสมบัติเด่นถึง 5 ประการ 1. รูปแบบสวยงามอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ไม่มีโลหะเป็นส่วนประกอบในตัวเครื่อง ใช้วัสดุที่ปลอดภัยสำหรับการใช้บรรจุอาหาร ทนทาน สวยงาม ประหยัดพื้นที่ในการติดตั้ง 2. ปรับปรุงคุณภาพน้ำและกรองให้สะอาดในเครื่องเดียว ออกแบบพิเศษเป็นเจ้าแรกของประเทศจีน มีการนำแร่ทูมาลีน และแร่ที่มีไอออนลบมาเสริมในระบบกรองน้ำให้ได้น้ำที่มีค่าด่างอ่อนๆ ผนวกกับระบบกรองน้ำสะอาดมาตรฐาน NSF ของอเมริกา 3. สะอาดหมดจดด้วยระบบการกรองน้ำถึง 9 ขั้นตอน ผลิตน้ำสะอาดจากน้ำประปาในทันที ได้ดื่มน้ำที่สะอาดและปรับปรุงให้ดีต่อสุขภาพ ให้ปริมาณน้ำดื่มเพียงพอต่อความต้องการ 4. ประหยัดค่าใช้จ่าย ประหยัดน้ำ ประหยัดไฟฟ้า ออกแบบพิเศษ แยกไส้กรองแต่ละชนิดอย่างชัดเจน สามารถเลือกเปลี่ยนไส้กรองได้ ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นชุด ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า ไม่ต้องปล่อยน้ำทิ้งตลอดเวลา ประหยัดเงินและอายุการใช้งานที่ยาวนาน 5. คุณภาพคุ้มค่า ดีที่สุดในเครื่องกรองน้ำในระดับเดียวกัน คุณภาพและการออกแบบ ขั้นตอนการกรองน้ำและปรับปรุงคุณภาพน้ำถึง 9 ขั้นตอน มากที่สุดในเครื่องกรองน้ำในระดับเดียวกัน ไม่เพียงแต่ทำให้น้ำสะอาดเท่านั้น แต่ยังเพิ่มคุณภาพของน้ำ ส่งผลทำให้สุขภาพแข็งแรง ปรับสมดุลในร่างกาย ด้วยไส้กรองมาตรฐานและคุณภาพสูงสุดถึง 9 ไส้กรอง ไส้กรอง PPF Filter ไส้กรองคาร์บอนอัดแท่งผสานเทคโนโลยี KDF Filter ไส้กรอง CPACF ไส้กรองแร่ธาตุฟาอินฟราเรด ไส้กรองแร่ทูมาลินบอลเซรามิก ไส้กรองแม่เหล็กพลังงานสูง ไส้กรองแร่พลังงานไอออนลบ ไส้กรองคาร์บอนแร่เงิน ไส้กรองเมมเบรนความละเอียดสูง ไส้กรองตัวที่ 1 ไส้กรอง PPF Filter หรือ Polypropylene Filter เป็นไส้กรองที่มีเส้นใยโพลิเมอร์สำหรับการดักจับฝุ่นตะกอน สารแขวนลอยและสิ่งสกปรกที่มีขนาดใหญ่ ความละเอียดระดับไมครอน ไส้กรองตัวที่ 2 ไส้กรองคาร์บอนอัดแท่งคุณภาพสูง ผสานเทคโนโลยี KDF Filter มีประสิทธิภาพในการดูดซับสีกลิ่นคลอรีน สามารถดักจับโลหะหนักที่เป็นอันตรายต่อร่างกายหลากชนิด ทั้งสารหนู คลอรีน โลหะเหล็ก ไส้กรองตัวที่ 3 CPACF ไส้กรองประสิทธิภาพสูงในการดูดซับสารอินทรีย์ สารอนินทรีย์ และโลหะหนัก ที่มีประสิทธิภาพมากกว่าถ่านกัมมันต์ถึง 6 เท่า สามารถขจัดคลอรีนที่ตกค้างได้อย่างหมดจด ไส้กรองตัวที่ 4 ไส้กรองฟาอินฟราเรด ไส้กรองที่ได้จากลาวาที่เย็นตัวของภูเขาไฟ พร้อมด้วยแร่หายากมากกว่า 10 ชนิด ด้วยเทคโนโลยีผลิตเม็ดเซรามิกพลังงานสูง ช่วยปรับโมเลกุลของน้ำให้กระจายตัว และมีขนาดเล็กเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึมของร่างกาย รวมถึงการได้รับประโยชน์จากรังสีฟาอินฟราเรดที่มีคุณสมบัติในการส่งผ่านน้ำเข้าสู่ผิวหนังชั้นลึก และอวัยวะต่างๆของร่างกาย ไส้กรองตัวที่ 5 ไส้กรองทูมาลีนเซรามิกบอล ผ่านกระบวนการทางนาโนเทคโนโลยี เพื่อปรับปรุงคุณภาพทำให้เกิดผงละเอียด มีขนาดเล็กระดับนาโนเมตร จะเกิดการส่งผ่านพลังงานในน้ำ เมื่อผ่านตัวกรอง และยังช่วยปลดปล่อยไอออนลบ เพื่อปรับค่าความเป็นกรดด่างของน้ำให้เป็นด่างอ่อนๆ ช่วยปรับสมดุลในร่างกายของมนุษย์เรา ให้คงที่เป็นปกติอยู่เสมอ ไส้กรองตัวที่ 6 ไส้กรองแม่เหล็กพลังงานสูง ใช้แม่เหล็กที่ผลิตจากกระบวนการที่ทันสมัยที่สุดในศตวรรษที่ 21 ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กพลังงานสูง เมื่อน้ำไหลผ่านไส้กรอง จะเกิดการปรับโครงสร้างของโมเลกุลของน้ำให้อยู่ในรูปของโมเลกุลหกเหลี่ยม หรือ hexagonal water ซึ่งทำให้เกิดการดูดซึมเข้าสู่เซลล์ได้ง่าย ส่งผลต่อการดูดซึมสารอาหารของเซลล์ และขับถ่ายของเสียออกจากเซลล์ได้ดีขึ้น ไส้กรองตัวที่ 7 ไส้กรองแร่พลังงานไอออนลบ เป็นไส้กรองพิเศษที่ประกอบด้วยแร่ธาตุมากกว่า 20 ชนิด ผนวกกับแร่ทูมาลีน ที่ผ่านการเพิ่มประสิทธิภาพด้วยนาโนเทคโนโลยี ทำให้น้ำเกิดการแตกตัว และช่วยปรับสภาวะความเป็นกรดและด่างให้กับน้ำ ให้มีค่าความเป็นด่างอ่อนๆ ไส้กรองตัวที่ 8 ไส้กรองคาร์บอนแร่เงิน ด้วยเทคโนโลยีคาร์บอนแร่เงินที่ได้มาตรฐาน NSF ของประเทศสหรัฐอเมริกา มีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อโรคต่างๆ และทำให้น้ำมีรสชาติกลมกล่อม มีอายุการใช้งานสูงสุดถึง 3 ปี ไส้กรองตัวที่ 9 ไส้กรองเมมเบรนความละเอียดสูง เป็นไส้กรองที่ใช้ตัวกรองที่มีรูขนาดเล็กเพียง 0.1 ไมครอน ในการกรองสารแขวนลอยขนาดเล็ก ไวรัส แบคทีเรีย และมีเส้นใยหินแร่ที่มีพลังงานมาก ทำให้น้ำมีปริมาณออกซิเจนที่ดี ละลายในน้ำมาก ช่วยคงสภาพของแร่ธาตุที่มีประโยชน์กับร่างกาย ให้คงอยู่ครบถ้วน ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของน้ำ สามารถปรับสมดุลสภาวะ ความเป็นกรดและด่างของน้ำให้เหมาะสม และมีอายุการใช้งานยาวนานสูงสุดถึง 3 ปี ด้วยการผ่านกระบวนการกรองน้ำและปรับคุณภาพน้ำมากถึง 9 ขั้นตอน ทั้งขั้นตอนการทำน้ำให้สะอาด เสริม และปรับปรุงแร่ธาตุ ทำให้น้ำดื่มมีรสชาติ และความสะอาดที่เหมาะสมต่อการบริโภค ช่วยส่งเสริมสุขภาพที่ดีของครอบครัวคุณ สนใจสินค้าเครื่องกรองน้ำเทคโนโลยีนาโน ตราปลาโลมารุ่น TS H900 จัดจำหน่ายโดย H&L Global สอบถามข้อมูลหรือสั่งซื้อได้ที่สมาชิก H&L Global ทั่วประเทศค่ะ